นี้นะคะ แล้วก็จะตรวจเยี่ยมถึงห้องพักจุดต่างๆในการบริการที่เราดูแลอยู่นะคะ ก็ขอท่านอยู่ในห้องนี้ก่อนเราจะมีวิดีโอฉายให้ชมเหมือนกันค่ะว่าที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้มีอะไรบ้าง
อเนกเหล่าธนพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนะครับเพราะว่าท่านท่านรัฐมนตรี ดรอเนกได้เล่าให้ฟังถึงทั้งสถานที่ที่นี่นะครับแล้วก็ ภารกิจวัตถุประสงค์ที่เราจะตั้ง โรงพยาบาลสนามสำหรับคนพิการโดยเฉพาะ ก็เรียนว่าสถานการณ์โควิดที่เรากำลังเผชิญอยู่ในระลอกสามเนี่ย นะครับก็เป็น เป็นสถานการณ์ที่หนักที่สุด ที่ทางรัฐบาลนะครับและท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ได้ทราบดีนะครับแล้วเราก็พยายาม ทำทุกวิถีทางที่จะต่อสู้กับสถานการณ์โควิด แต่ว่าการระบาดในระลอกนี้ต้องยอมรับว่าได้กระจายตัวอยู่ในสังคมและก็ในทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคนพิการนะครับหรือว่าคนในครอบครัว เดิมกระทรวงสาธารณสุขก็มีนวัตกรรมต่างๆที่ดูแล ผู้ติดเชื้อในแต่ละส่วนไม่ไม่ว่าจะเป็นอาการ ผู้ที่ไม่มีอาการนะครับหรือผู้ที่มีอาการรุนแรงผู้ที่มีอาการหนัก แต่ว่าคนแต่ละกลุ่มก็ต้องการการดูแลที่แตกต่างกันออกไปนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นการดูแล กลุ่มคนพิการซึ่งจริงๆต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยทางสถาบันสิรินธร ผอ.สาธิตเนี่ยชื่อเดียวกับผมเนี่ยครับ ที่ มีความเชี่ยวชาญพิเศษในการดูแลคนพิการอยู่แล้วนะครับเข้ามาทำ จัดการในการตั้งโรงพยาบาลสนาม นะครับเพื่อที่จะดูแลผู้ติดเชื้อที่เป็นคนพิการ ร่วมกันกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับซึ่งจะต้องมีการไปรับส่ง หรือต้องจัดการแบบแบบพิเศษไม่เหมือนคนปกติธรรมดา ซึ่ง ท่านรองนายกจุรินทร์เองก็ได้ให้ความสำคัญ ในการที่จะเสนอ ให้สบคพิจารณาให้วัคซีนกับคนพิการนะครับในทุกกลุ่มทุกประเภท พ่อติด แม่แม่ไม่ติด สารท่านปลัด มัชรีว่าถ้ามีสถานที่ใด ที่จะได้ช่วยการดูแลขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านรับผิดชอบ ดูแล นะครับก็ตอนนี้ ผมก็คิดว่าสถานการณ์ก็ยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะเวลาหนึ่งนะครับที่ในการจัดการในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนวัตถุประสงค์เบื้องต้นครับขอบคุณมากครับ
นาเองนั้นเนี่ยก็มีความสำคัญมากกับการดูแลคนพิการเช่นกันดิฉันให้ในช่วงนี้ท่านขอกราบเรียนเชิญท่าน
เชื้อโรค ส่วน ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว robot นะครับที่ ควบคุมจากระบบต่างๆที่เอาไว้ตรวจ อุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้เป็นที่ว่าเป็นโต วิทยาศาสตร์บริการอยู่ภายใต้ของ ใช่ครับหน้าห้องใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆจะให้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็น เช่นต้องมาล้างไต เพื่อความสะดวกใส่หมวกกันน็อก บุคลากรทางการแพทย์ก็ใส่หมวกความดันหมู่ มันก็จะเป็นการป้องกันทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้เชื้อ แต่เรากลับต้องใส่ ใช่ครับ ใช่ครับ คนคนนี้ก็
โรงพยาบาลเป็นออฟฟิศของโรงพยาบาล
ตรงนี้โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามคนพิการ
สนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อผู้พิการที่นี่เนี่ยจะต้องนับหนึ่งด้วยการติดต่อโทรศัพท์หนึ่งหกหกแปด เบอร์หนึ่งหกหกแปดนะครับและทางนี้ก็จะมีกระบวนการในการประสานงานให้ครับ อ่าท่าน
ระบบทั้งหมดนะครับที่ ใช้ทั้งหมดในทุกช่องทางที่กระทรวง
ผู้สาย
การรับส่งกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับจัดการ ไปบูรณาการ
ผมเข้าไปปลุกปั้น ตอนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขสปชสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน ผู้อำนวยการคนแรกใครอ่ะ เออหมอชาตรีตั้งแต่สมัยนู้นครับ
อาจารย์ครับ
และประสงค์ที่จะมารับบริการที่นี่ก็ให้ติดต่อผ่านหมายเลขหนึ่ง หกหกแปดนะครับ
คือ ผมขอ เติมที่ท่านจุรินทร์พูดมาก่อนนิดว่า ผมว่าคงเหลือเกินที่เราจะทำให้กับผู้พิการ ผมว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีว่ารัฐบาล
นี้ต้องรอการติดต่อผ่านหนึ่งหกหกแปดนะครับแล้วก็พอเราท่านรองนายกจุรินทร์ได้ เปิดสถานที่โรงพยาบาลสนามสำหรับคนพิการในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องทางให้ผู้พิการที่ติดเชื้อได้ได้แสดง หรือแสดงความต้องการมาที่หนึ่งหกแปดก็ได้มีการจัดแยกมาโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูตัวเลขนะครับ
และประสงค์ที่จะมารับบริการที่นี่ก็ให้ติดต่อผ่านหมายเลขหนึ่ง หกหกแปดนะครับ
คือ ผมขอ เติมที่ท่านจุรินทร์พูดมาก่อนนิดว่า ผมว่าคงเหลือเกินที่เราจะทำให้กับผู้พิการ ผมว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีว่ารัฐบาล
นี้ต้องรอการติดต่อผ่านหนึ่งหกหกแปดนะครับแล้วก็พอเราท่านรองนายกจุรินทร์ได้ เปิดสถานที่โรงพยาบาลสนามสำหรับคนพิการในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องทางให้ผู้พิการที่ติดเชื้อได้ได้แสดง หรือแสดงความต้องการมาที่หนึ่งหกแปดก็ได้มีการจัดแยกมาโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูตัวเลขนะครับ
สองร้อย สองร้อยยี่สิบเตียงนี้จะเพิ่มเตียงได้ไหมคะถ้าเผื่อว่าผู้พิการมากกว่า
มีปัญหาอะไรในเรื่องของการให้การสนับสนุนเพราะโดยระบบรัฐสภากฎหมายสำคัญของรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ในทางการเมืองตามมาเช่น ถ้าไม่ผ่าน
ใครเข็นวะ
รัฐบาลก็อาจจะต้องลาออกหรือยุบสภา
อ๋อไม่มี บังคับเอา
แต่รายละเอียดทั้งหมด ส่วนถ้ามีปัญหา การกระทรวงก็จะช่วย เป็นมติแล้วทุกคนก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามมติ ที่แดง เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ผู้อำนวยการหรือว่าผู้เกี่ยวข้องตอบขอการเมืองที่จบมีการเมืองอีกไหมครับ
อย่างกรณีคนหูหนวกเดี๋ยวจะมีการสาธิตว่าการจัดการผ่านระบบการสื่อสารกลางเนี่ยจะสื่อสารอย่างไร ส่วนการจำแนกคนพิการในแต่ละชนิดเนี่ยทางสถาบันเขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับว่าจะจัดการดูแลยังไง แล้วก็ขอ ย้ำเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เป็นนะเป็นนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยตอนนี้สถาบันสิรินธรเราเริ่มฉีดวัคซีนให้กับคนพิการทางสายตาวันพฤหัสนี้นะครับและวันศุกร์นี้ผมก็จะไปไปร่วมดูการฉีดวัคซีนให้กับคนพิการทางสายตาเริ่มต้นนะครับครับ
หมายถึงว่าระบบตอนนี้ยังให้บุคลากรการแพทย์ดูแลที่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
กรณีผู้บกพร่องทางสติปัญญา
ทุกทุกประเภทนะ
อย่างตอนนี้ค่อนข้างมีปัญหาว่าน้องมาอยู่คนเดียวแล้วไม่ได้เงี้ยครับต้องมีคนที่บ้านมาด้วยอย่างเงี้ยเราจะดูแลระบบนี้ยังไง
อันนั้นจะเป็น โรงพยาบาลราชานุกูลนะครับซึ่งอันนี้เป็นการดูแลคนพิการประเภทพิการทางสมองโดยเฉพาะนะครับซึ่งก็อัตราส่วนไม่มากนัก ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วการติดเชื้อของคนพิการเนี่ยก็มีจำนวนไม่มากแล้วก็เราก็จะค่อยๆทยอยฉีดวัคซีนไปเรื่อยๆแต่ว่าส่วนนี้ในเริ่มต้นผมว่าสองร้อยกว่าห้องเนี่ยก็จะพอเพียงในการรับดูแลคนพิการในทุกประเภทอยู่แล้วครับ
ในส่วนของกรมครับมีแผน
ยังไม่มีแจ้งการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งมอบในเดือนมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องติดตามกระบวนการซึ่งเป็นขั้นตอนของทางบริษัทนะครับแต่ว่าสัญญาที่เราคุยกันไว้ซึ่งเป็นล็อตของเดือนมิถุนายนหกล้านโดสเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและวันพฤหัสนี้จะมีการพูดคุยกันว่าจะกำหนดเวลาแน่นอนอะไรอย่างไรแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้มีการพิจารณาตัวอย่างวัคซีนบางส่วนไปแล้วนะครับซึ่งก็ต้องรอในส่วนของเอกสารที่จะส่งจากบริษัทที่ก็มีขั้นตอนในการที่จะไป ดูคุณภาพในส่วนของเอกสารนะครับซึ่งซึ่งแยกกันแต่ว่าในส่วนของวัคซีนก็ดำเนินการผ่านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปบางส่วนแล้วนะครับเพราะนั้นก็ยังยึดถือสัญญาในส่วนของเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมซึ่งยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงณวันนี้ครับ
แสดงแสดงว่าอย่างเมื่อเช้าเห็นมีเหมือนสถาบันบำราศนราดูรเขาโพสต์ว่าเดือนมิถุนาจะไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนจะต้องได้อันนั้น
ขอบคุณครับ การจัดสรรวัคซีนในแต่ละสถานพยาบาลเป็นเรื่องของเขาแต่เรามีหน้าที่จัดสรรวัคซีนไปให้เขาบางสถานพยาบาลเนี่ย ยังฉีดวัคซีนล็อตวันที่สิบสองหรือวันที่หกพฤษภาอยู่นะครับอันนี้ซึ่งกระทรวงสุขจัดสรรไปให้แต่ว่าการบริหารจัดการเนี่ยเป็นเรื่องของหน้างานที่เขาจะไปจัดการได้ กันเองอยู่แล้วนะครับ ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ผมต้องไปแหลมฉบังไปรับเรือ สี่